ก็ เหลือเหลือสองคันครับ
ครับ
เหลือสองคันครับ เอ้าสวัสดีครับ
ตอนนี้เด้อพี่น้องนะครับ
ส่วนใหญ่จะ
ให้ แม่ครัวเตรียม
จะเป็นทรายนะครับ เพราะว่าจะได้ก่อแล้วก็ฉาบนะครับ เลยเลยเลย อันสุดท้ายแล้วครับ
ครับตอนนี้นะครับ ทางคณะรถดำ เมืองสายเกตนครเราเข้าก็ยัง
ไปเขาเรื่อง
ทยอยทยอยมาเรื่อยๆอยู่ครับแต่ว่ายังไม่ทันหมด อุปกรณ์ ช่วงนี้นะครับทาง คณะกรรมการก็ขอ ที่ได้ทำพิธีกล่าวต้อนรับ คณะหัวหน้าสายบุญต่างๆที่มาร่วมในมื้อนี้นะครับ ก็จะได้รับ
ก็ น่าจะพอนะครับถ้าไม่พอก็เหลือน้อยแล้วครับ ก็ แต่สายบุญทั้งนั้นเลยครับ เรียบร้อยแล้วครับ ครบทุกคันแล้ว ก็จะเป็นปูนครับ รวมด้วยช่วยกันครับคนละอย่างสองอย่างครับ ทรายก็คนละสองคิวสามคิวครับ
ครับขอสวัสดีพี่น้องเข้า
ตามกำลังศรัทธานะครับ
ทุกทุกท่านนะครับ
นี่ก็
ร่วมจิตร่วมใจร่วม
พาเดินดูครับ
มา ถวายอุปกรณ์การก่อสร้าง
ถ่ายก่อนถ่ายก่อน นี่ก็เป็นบรรยากาศครับ
ครับสวัสดีนะครับตอนนี้เพื่อน กำลังเดินทาง ขอ
ภาพโดยรวม
นมัสการ
บรรยากาศของรถแต่ละคันครับ
ของ จากผ้าขาวนะครับของที่ขึ้น นั่ง รวมถึงใจสะอาดนะครับเพื่อเลยนะครับหรือเป็นเพื่อนนะครับ มาผูกขามาผูกขามาเชิญเชิญเชิญนะครับ
นี่ก็จะเป็น
แล้วก็ขอเชิญประธานสายแต่ละสายนะครับ
กาว กาวเวที เอาเจอกันคลิปหน้าครับ
ผมก็มีไล่ซื้อ ขอเชิญประธานสายทุกสายนะครับที่ได้แต่งตั้งกัน
คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับสวัสดี